หมู่บ้านนี้ไม่มีเสี่ยง
เอาละครับทุกคนครับวันนี้วันดีเราจะมาทำความสะอาดวัดกัน
เห็นด้วยที่สุดเลยค่ะผู้ใหญ่คะแล้วเราจะเริ่มจากที่ไหนก่อนดีล่ะคะ
มาเริ่มกันที่เช็คสภาพผิวหน้ากันก่อนเลยครับ
ผู้ใหญ่คะทำความสะอาดวัดนะคะแล้วทำไมจะต้องมาเช็คผิวหน้าด้วยล่ะคะ
ทุกคนเย็นๆฟังผมให้จบก่อนเพราะว่าวันนี้นะครับเราจะต้องตากแดดเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานมากและแสงแดดเนี่ยนะครับเป็นรังสีอัลตราไวโอเลตหรือว่ารังสี ยู วี ถ้าเราโดนนานๆเข้านะครับจะทำให้ปวดแสบปวดร้อนและถ้าเกิดโดนมากเกินไปนะครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งผิวหนัง และโดยเฉพาะนะครับคนผิวขาวอย่างเจ๊เกียวเนี่ยนะครับมีโอกาสเสี่ยงมากกว่าคนผิวคล้ำๆอีกผมเลยจะแจกครีมกันแดดให้นั่นเองครับ
ว่าแต่ว่ามันเกี่ยวอะไรกับการที่เราจะต้องมาเช็คสภาพผิวหน้าก่อนด้วยล่ะคะผู้ใหญ่
เกี่ยวสิครับทุกคนครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่มีผิวหน้าที่มันนะครับเราจะต้องใช้ครีมกันแดดที่เป็นโลชั่นหรือว่าเป็นเจลเพราะว่าจะทำให้ผิวเนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะถ้าสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งเราต้องใช้นี่ครับแบบครีมจะสร้างความชุ่มชื้นให้กับผิวหนังผมเลยก็จะแจกให้ทุกคนไงครับ
หน้ามันใช้เจลนะครับหน้าแห้งใช้ครีมหน้าตาดีอย่างพี่เจิดใช้อะไรดีล่ะครับ
อย่างน้าเจิดนะคะต้องใช้น้ำมันเครื่องค่ะ
คุณผู้ชมครับที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดว่าควรมีค่า เอส พี เอฟ ตั้งแต่ สิบห้า ขึ้นไปค่า เอส พี เอฟ ที่สูงแสดงว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันรังสี ยู วี ได้มากแต่อาจก่อให้เกิดการแพ้ระคายเคืองได้มากเช่นกัน
อย่าลืมเราต้องทาครีมกันแดด สามสิบ นาทีก่อนออกแดดเพื่อให้แน่ใจว่าปกคลุมพื้นผิวอย่างทั่วถึงแล้ว
เออไอ้เจิดจะไปไหน
ก่อนออกแดดอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับนี่ผมเพิ่งทาไปเองนะเนี่ยพักสายตาสักครึ่งชั่วโมงแล้วเจอกันนะครับ
ยินจะโอ้ใช่ไหม
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข